เปิดฉากเดือด F-16 ไทยถล่มชายแดน ศึกระอุไทยกัมพูชา ระเบิดสนั่น กลางวันแสกๆ เครื่องบินขับไล่ F-16 ของไทยถล่มชายแดน กัมพูชาราบเป็นหน้ากลอง สงครามระทึก ยิงก่อน โดนก่อน ศึกชายแดนเดือดสะเทือนฟ้า เวลา 10นาฬิกา58 นาทีท้องฟ้าเหนือชายแดนไทยกัมพูชาไม่ได้สงบสุขอีกต่อไป เสียงคำรามของเครื่องบินขับไล่ F-16 จากกองดินหนึ่งนครราชสีมา ดังกระหึ่มเหนือท้องฟ้า ขณะนักบินไทย บังคับปีกเหล็กเจาะฟ้า มุ่งหน้าสู่สมรภูมิร้อนที่สุดของปี ทันทีที่เข้าสู่ภารกิจก็เริ่มปฏิบัติการทันที มีรายงานด่วนว่า ทหารไทยโดนยิงก่อน ฐานทัพแนวหน้าของกัมพูชาเปิดฉากก่อนแบบไม่สน ทหารไทยไม่ต้องคิดนาน สวนกลับทันทีแบบไม่ต้องรอรัฐบาล เป้าหมายหลักของภารกิจเครื่องบินขับไล่ F-16 ครั้งนี้คือ กองพลน้อยที่ 9 ของกัมพูชา หน่วยนี้ขึ้นชื่อว่าเป็นแนวหน้าสุดโหด และเป็นผู้ต้องสงสัยหมายเลขหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับเหตุการณ์วางทุ่นระเบิด จนทหารไทยขาขาด2รายก่อนหน้านี้ วิดีโอจากภาคพื้นดินและอากาศ เผยภาพระทึก F-16 พุ่งลงปฏิบัติการถล่มยับ สนับสนุนโดย UAV ลำเล็กคอยส่งพิกัดแบบเรียลไทม์ ปฏิบัติการจู่โจมถล่มฐานทัพภาคพื้นดิน อย่างน้อย2ฐานเขมรถูกกวาดเรียบ เหลือแต่ซากกับกลิ่นไหม้กลางป่าเขมร กองพลน้อยที่ 9 หน่วยที่เคยเป็นแนวหน้าให้ทหารกัมพูชา แต่กลายเป็นเป้าหมายหลักหลังข่าวกรองจากหน่วยเฉพาะกิจ ชี้เป้าแบบตรงจุด มีรายงานว่าหน่วยนี้เคลื่อนไหวผิดปกติหลายวันก่อนหน้า และมีความเชื่อมโยงกับกลุ่มที่ ยิงตอบโต้ทหารไทยก่อนหน้านี้ ต้องบอกว่าทุ่นระเบิดไม่ใช่ของเล่น การเหยียบกับระเบิดคือเส้นแดงที่ไม่ควรมีฝ่ายใดข้าม การตอบโต้ด้วย F-16 เป็นการส่งสารชัดเจนว่า อย่ายั่วยุ ถ้าไม่อยากโดนล้างบางแบบเรียลไทม์ การเลือกถล่มกองพลน้อยที่ 9 ไม่ใช่การสุ่ม แต่เป็นการตัดหัวงู ชี้ให้เห็นว่าไทยมีข่าวกรองแม่นยำกว่าที่คิด ชาวเน็ตไทยแซวสนั่น F-16 จอดไว้นานจนคิดว่าเป็นของโชว์ สุดท้าย ยิงจริง ถล่มจริง บอกแล้วอย่ายิงก่อน เดี๋ยวจะได้ดูโชว์ทิ้งระเบิดจากกองบินโคราช เรื่องนี้ไม่ใช่แค่การสวนกลับธรรมดา แต่มันคือสัญญาณชัดเจนว่าไทยไม่ยอมถูกหยามอีกต่อไป หลังจากปล่อยให้ฝั่งเขมรป่วนชายแดนมาหลายครั้ง ทั้งแอบปักหมุดรุกล้ำ แอบยิง แอบวางกับระเบิด การตอบโต้ด้วยกำลังทางอากาศครั้งนี้ คือการส่งสัญญาณเชิงยุทธศาสตร์ถึงรัฐบาลกัมพูชาว่า ถ้ายิงมาอีก เราจะไม่แค่ตอบกลับ แต่จะลบจุดยิงให้หายจากแผนที่ด้วย มุมมองจากกองทัพภาคที่ 2 ภารกิจครั้งนี้ประสบความสำเร็จ ไม่ใช่แค่ทำลายฐานทัพที่ยิงใส่ทหารไทย แต่ยังแสดงให้เห็นว่าศักยภาพทางอากาศของไทยยังครบเครื่อง F-16 ไม่ได้มีไว้บินโชว์วันเด็ก แต่ใช้ได้จริงเมื่อศักดิ์ศรีไทยถูกย่ำยี ผลกระทบที่ตามมา กัมพูชาอาจพยายามร้องเรียนในเวทีโลก ไทยต้องเตรียมรับแรงกดดันทางการทูต แต่ว่าในใจประชาชนความสะใจพุ่งเต็มร้อย เสียงคำรามของ F-16 ครั้งนี้ไม่ใช่เสียงเครื่องยนต์ แต่คือเสียงของความเจ็บปวดที่ถูกซัดกลับไปให้เขมรรับรู้ว่าอย่าเล่นกับไฟ และที่มันไม่แพ้กัน มีรายงานว่าอีกจุดหนึ่งคือ ภูมะเขือ ยอดเขาสุดฮิตของฝั่งเขมร
เขมรใช้กระเช้าลอยฟ้าที่ไทยเรียกขำๆว่า กระเช้ากะโหลกกะลา เพื่อพาทหารขึ้นมาป่วนแนวป้องกันไทย แต่ทหารไทยไม่ใช่จะยืนให้ยิงเฉยๆ เมื่อกระเช้ากะโหลกถูกดักตรวจจับได้จากฝั่งไทย ทหารไทยงัดปืนยิงถล่มซะจน กระเช้าร่วงเหมือนชิงช้าสวรรค์โดนฟ้าผ่า เสียงโซเชียลไทยฮาแตก คิดจะยึดภูมะเขือ เอากระเช้าขึ้นมา นึกว่าไปเที่ยวสวนสนุกเหรอ
การโจมตี 2 จุดในวันเดียว ทั้งทางอากาศและทางพื้นดิน แสดงถึงการตอบโต้แบบผสมผสานของกองทัพไทย ภารกิจไม่ใช่แค่ยิงกลับ แต่คือทำลายศักยภาพในการรุกรานอย่างถาวร F-16 ยิงเป้าใหญ่ ปืนภาคพื้นดินเก็บงานระยะใกล้ ส่งผลต่อความมั่นคงโดยรวม ฝ่ายเขมรเริ่มขาดศรัทธาในระบบโจมตี เพราะโดนถล่มทั้งบนดินและบนฟ้า ทหารเขมรเสียขวัญกำลังใจ เหมือนขึ้นรถไฟเหาะโดยไม่รู้ว่าปลายทางคือหลุมศพ ไทยส่งสัญญาณชัดเจนว่าทุกการรุกรานจะไม่มีคำว่าแค่ยิงเตือนอีกต่อไป สรุปแบบคนดูแล้วต้องลุกปรบมือ ยิงมาร่วง ประเทศไทยไม่ได้มีไว้ให้เหยียบ F-16 ไทยถูกยิงตกจริงหรือ เมื่อข่าวลือแรงแซงเสียงเครื่องบิน สื่อเขมรพูดไปไทยสวนกลับแบบไม่ต้องยิงซ้ำ เหตุการณ์ระทึกเช้าวันนี้ สื่อจากฝั่งกัมพูชาก็ออกมาปั่นใหญ่เบอร์ 10 F-16 ไทยถูกยิงตกแล้ว ยิงกลางอากาศ แดนเพื่อนบ้านกลายเป็นสุสานเหล็ก ข่าวแบบนี้แค่พาดหัวก็ร้อนยิ่งกว่าไข่เจียวกระทะทองแดง แต่เดี๋ยวก่อน กองทัพอากาศไทยออกโรงปัดข่าวแบบไม่ต้องเปิดวอ ไม่มีเครื่องบินใดของไทยตก ทุกลำกลับถึงบ้านโดยสวัสดิภาพ ไม่มีแม้แต่รอยขีดข่วน เครื่องยนต์ยังเงาวับ ปีกยังปลิวสวย นักบินยังยิ้มได้ กลับถึงฐานพร้อมถ่ายเซลฟี่ แม้แต่ฝุ่นบนหัวเครื่องก็ยังมีแต่ฝุ่นจากการชัยชนะ ขณะที่สงครามข่าวไม่แพ้สงครามปืน ฝ่ายใดควบคุมเรื่องเล่าได้ ฝ่ายนั้นก็สามารถชิงพื้นที่ใจประชาชน ข่าวลือเรื่อง F-16 ตก อาจเป็นความพยายามปลอบขวัญฝั่งเขมร หลังฐานทัพถูกถล่มราบไปสองแห่ง แต่ข้อเท็จจริงคือ กองทัพไทยรู้ดีว่า F-16 ไม่ใช่ไก่ในเล้า จะมาตกให้จับง่ายๆ ได้ยังไง กองทัพไทยใช้ความเงียบบวกเอกสารชี้แจง ตบเบาๆ แต่เสียงดังถึงพนมเปญ สรุปก็คือ F-16 ไม่ได้ตก แต่คือข่าวปลอมตกต่ำต่างหาก สื่อดีๆ มีให้ดู ทำไมต้องดูนิยายแฟนตาซีข้ามแดน ศึกนี้ไม่มีถอย ยุทธการจักรพงษ์ภูวนาถหวนคืน ทหารไทยประกาศกร้าว ใครรุกรานแผ่นดินนี้จะลุกเป็นไฟ เสียงปืนดังที่ชายแดน เสียงเครื่องบินคำรามบนฟ้า วันนี้โลกต้องรู้ว่าประเทศไทยไม่ใช่หมูในอวย แต่คือเสือหลับที่พร้อมตื่นเมื่อแผ่นดินถูกรุกราน และสิ่งที่เขมรได้เผชิญในวันนี้คือ ยุทธการจักรพงษ์ภูวนาถที่กลับมาอีกครั้งอย่างทรงพลัง ยุทธการนี้คืออะไร ไม่ใช่ชื่อรหัสเล่นเท่ๆ แต่คือยุทธการป้องกันแผ่นดินไทยที่เคยถูกใช้จริงเมื่อปี 2551 ย้อนกลับไปเมื่อปีนั้น กองทัพกัมพูชาพยายามเปิดฉากบุกเข้าประเทศไทย ยิงปืนใหญ่เข้าเขตไทยจนคนไทยต้องหนีตาย และใครจำได้ พลโทชุมโสชิต นายทหารระดับสูงของกัมพูชา เคยออกมาแถลงข่าวหน้ากล้อง นั่งร้องไห้พร่ำว่า ไม่น่าเลย ไม่น่าเปิดฉากโจมตีประเทศไทยเลย เสียงสะอื้นวันนั้นยังดังก้องในใจนักข่าวไทยมาถึงทุกวันนี้ ยุทธการเดิมกลับมาด้วยพลังใหม่ จักรพงษ์ภูวนาถ 2025 คือปฏิบัติการตอบโต้แบบ Full Option ทั้งภาคพื้นดิน ภาคอากาศ ภาคโซเชียล ยิงจริง บินจริง ปั่นข่าวปลอมโดนสวนกลับจริง ภาพรวมยุทธการตอนนี้ F-16 โจมตีแม่นยำถล่มฐานหน้าเขมรราบ ปืนใหญ่ไทยระดมยิงสวนแบบไม่ต้องถามปลัดกระทรวง โซเชียลไทยยิงมุกแซะเขมรจนฝั่งนั้นงงไปหมด โซเชียลเดือดฝ่ายไทยยิงมุกไม่ไว้หน้า ยุทธการจักรพงษ์ภูวนาถนี่ มันคือเวอร์ชั่นตบทีเดียว ร้องไห้ไปถึงกรุงพนมเปญ ระวังจะได้แถลงข่าวไปร้องไห้ไปอีกนะครับ ทิชชู่พร้อมยัง คิดถึงอดีต เดี๋ยวจัดฉาก rerun ให้ดูแบบ 4K การใช้ชื่อยุทธการเดิมเป็นสัญลักษณ์แห่งชัยชนะในอดีต เพื่อส่งสารว่าไทยเคยชนะมาแล้ว และจะชนะอีก การแสดงพลังทางการทหารอย่างเป็นรูปธรรม ไม่ใช่แค่เพื่อป้องกันเขตแดน แต่ยังเป็นการส่งสารถึงเพื่อนบ้านและประชาคมโลก สงครามนี้ไม่ใช่แค่ปืน แต่คือสงครามศักดิ์ศรี ความจริง และภาพลักษณ์ประเทศ ประเทศไทยไม่เคยเริ่มก่อน แต่ถ้าใครจุดไฟ เราจะลุกเป็นเพลิง จักรพงศ์ภูวนาถ ไม่ใช่แค่ยุทธการ แต่คือคำเตือนสำหรับทุกชาติที่คิดลองของ